แซดค่ะเพื่อนเพื่อนแม่บ้านอยู่ออนเดอะเวยไปหาบ้านน้องเขยนะคะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะตัดต้นผักขีเล็กแม่บ้านทิ้งแล้วอ่ะมันถนนเส้นนี้มันเป็นต้นผักขีเล็กหมดเลยนะผักขีเล็กแล้วเขาก็เอาต้นอันนี้มาปลูกแทนนะ่ะ ก็คงจะตัดมันลงแน่ๆเลยอ่ะโหแซดเลยเพราะว่ามันเริ่มโตเริ่มแก่แล้วนะคะโอยถ้าต้นพวกนี้โตนะคะเขาก็จะตัดขี้เหล็กทิ้งหมดเลยอ่ะแซดจังเลยแม่บ้านแวะลงเก็บขี้เหล็กนะคะนี่เก็บได้นิดเดียวเองเดี๋ยวไปต่อคะ่ะปะแม่บ้านเดินตามถนนมาคะ่ะให้ชาวบ้านตามมา <c oughs> บ้านแถวนี้เป็นโซนใหม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่สีคาเขาจะตัดทิ้งแล้วเนี่ยเขาปลูกต้นไม้พวกนี้แซมแล้วเพราะว่าไอต้ต้นต้นเนี้ยมันโตมากแล้วอะคะ่ะ mm. เขาก็จะตัดทิ้งแล้วเขาก็จะเลี้ยงพวกนี้แทนโอวยไม่มีประโยชน์เลยไม้พวกนี้ยกินไม่ได้แต่ขี้เหล็กมันก็ค่อนข้างรกนะคะเพื่อน,อนๆดูเพราะเขาเป็นผลใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ร่วงลงมาอย่างเงี้ยเขาก็รกค่ะไม่มีแล้วไม่มียอดอ่อนขี้เหล็กแล้วสองสามวันมาเนี่ยฝนตกนะคะออสเตรเลียเอาไม่ใช่ออสเตรเลียอ่ารัฐที่แม่บ้านอยู่แถวบ้านแม่บ้านนะคะตกค่อนข้างหนักเลยค่ะอ๋อแซดนะคะเนี่ยจะไม่มีขี้เหล็กให้กินแล้วใช่ไหมเนี่ย บ้านปลูกไว้หลังบ้านก็ต้นจี๊ดเดียวเองค่ะะเดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ต่อน,นิดนึงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาที่อื่นเก็บ <c oughs> คนซับพอร์ตเก็บไปข้างถนนก็กินข้างถนนน,นี่แหละค่ะเพราะว่ามันไม่มีเราก็เอาไปล้างดีๆเอานะคะมันอาจจะมี สารพิษปนเปื้อนมังแต่ความอยากกินก็ไม่เคยปราณีเอาไปต้มไปล้างเอาค่ะอืออเีนมรอเอร์ 10 hours in a bus. Well it actually took 14 hours in that bus because I don't get over the interest rates up. Chop. But you know I mean it comes back it's gonna come back in a dunk in a tenfold. Especially for us. The work's gonna be insane. Because so many people have left the industry. It is, oh, great, nice เง้ยสวัสดีสวดีกูดเฮตี้วันอันนี้มันพันอะไรก็ไม่รู้ค่ะพันเมืองไทยน้องสาวปลูกไว้ดูโหส์อิสเวขนาดหน้านาวนเนี่ยอย่างงามเลยไปไปเบิ้งกลนบุกงแยกไกลขึ้นง่ามแถบป้าบาต่สิ ว้าวอ e เ e นต n น during winter โอคุณน่ะตั้งหลายต้นโอ้ดูกร t ดาโอ้ชิลีแม่บ้านจะเก็บพริกเบิร์โอ้ต้นบุกง่ายไกลเจ้าคือบ่ไม่กินนย่ายไกลเบิ่ง อันนี้พันอีหยังกับบอลูน่ว่ามันน้วยเน้อหน่อยเดือนด้วยทอหัวคนเล่นอ่ะงามขนาดเลยโอ้สุดยอดเลยพ s there a n ั p u m p Which one? Got one? That's it. Oh, you pick it already? It, oh. I've got half of it. I oh, okay. Kept it for you. But yeah, Still trying to find if there was any others, but it's crazy, though. I'm gonna man. get some chili. That's crazy. What do you want, uh, I want some purple. Can you get me yeah. purple, please? Do you want a pick one? Mm. I can get only one. Oh no! You can have as many as you want. <laughs> and maybe two. That's it. Yeah. But which? Oh, you if you want to take more than that, you. No. To? If you want to keep the last one to make uh, to eat when it's ripe, you can give me the middle one because they are the old enough to be to make salad. Yeah. The big. Yeah. It's huge. Huge. This one on this side is massive. darling you pick it up from g a r y please yeah, going be careful the liquid honey that's huge. yeah so healthy yeah that's one that's enough darling thank you ผีทีเนี้ยโอ้ยแม่บ้านจะเก็บผีไปผีเยอะไกล ดงพริกดงพริกดงมะละกอค่ะเนี่ยพริกมันสุกหมดแล้วนี่ถ้าไม่เก็บมันก็จะร่วงค่ะแต่แม่บ้านคงเก็บไม่หมดน่ะมันกลัวยุงมันต้องใช้เวลามากๆ didn't t i s c h i l o n the ground Are any of these any good huh หรื any of these any good it's good yeah oh, <okay. S 2> oh still good. But, s good god it's huge อ mm ันนี้เอาไปตำส้มตำค่ะอร่อยพริกอันเนี้ยเนี่ยตำส้มตำอร่อย หลายอิลีจักสิเก็บจังไดค่ะโอ้โหงามแตะบ้านแม่บ้านมันไม่มีพริกนะคะแม่บ้านได้ไปซื้อพริกแช่แข็งมากินละพอมาเห็นสวนน้องเขยนี่อย่างงามเลย แกไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะแกไปทำงานต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาค่ะคุณนะมักงวงแยไกลโอ้ยจากพัน,นอีหยังการสีม่วงๆนี่พันอะไรแย่ งงว่ายุงจะไม่กัดเดียนนะคะปุ้ยอยู่ใตห้ห่มบักหุ่งนียนี่อุ้ยใต้ร่มมะละกอไม่ใช่ใต้ร่มมะรุลีใต้ร่มมะละกอปาดเก็บไม่ไหวค่ะพี่น้องโอเคนี้พอละไปเข้าบ้านกัน ใน,นหลังบ้านเนเบอร์ค่ะไม่ใช่มีเฉพาะฝั่งนู้นนะคะฝั่งนี้แกก็มีนี่พี่กันนี้ก็มีโอ้ยเยอะแยะตะแปะค่ะ ต้นอันนี้งามจริงดูแม่บ้านเดินมาเป็นรอยชโชโกแกมันแก่แล้วค่ะนี่ตูดมันออกหมดแล้วอะฟักแมวแกมันออกเทาหมดละต้นอันนี้บ้านแม่บ้านแม่บ้านตัดทิ้งหมดแล้วมาดูที่นี่ยังงามดีอยู่เลยค่ะ งดงามมาดูสวยงามตามท้องเรื่องปักเข้าบ้านค่ะนู่นต้นมะละกอแม่บ้านเดินลงไปนู่นเก็บค่ะกำลังประกอบร่างคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ <I 'll S 1> ซื้อมาเกือบห้าพันค่ะ <it down. laughs> แต่ซื้อมาเป็นแบบชิ้นส่วนนะคะเอามาประกอบร่างเองค่ะดู <think> so. จักอะไรเป็นอะไรไม่ดู so oh, <yeah. S 1> มีคนแอบ,บดูด้วยเหรอ

This one is ต no, ัวเอง This one is m o s t expensive here this part yeah yeah I can't do that hmm. I literally can't do that คืนวันศุกร์ของพ่อกับลูกถึงเวลาใส่ฝาครอบแล้วค่ะเที่ยงคืนพอดี มู่ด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  t ดู t ูดูด่ดูดูด o ดู g ู o ูดูดูดานูดูดูดูกูู่ดรดูดูดูู่ดดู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 ดืดูดููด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 ดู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 ดเ ทำ mm hmm. เองค่ะซื้อสเปคที่ต้องการแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปโอ้ See, you. Oh, you do, you oh, อะไรบ้างนี่เต็มโต๊ะเลย it's good it's look good น้อดีอ้าหรือสอภาพนานี่ทำกันเองกุ๊กกักกุ๊กกักพ่อกับลูกเที่ยงคืนพอดีลูกเฮ้ย